สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วย และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆรับชมได้ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งมาด้วยนะครับ วันนี้ก็พาชม Power Amp จากค่าย AS Power Tech นะครับ AS Power Tech ตัวนี้เป็นรุ่น T1200 นะ สภาพเครื่องตามนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีสนิมนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสภาพเครื่องเขาสวยนะครับ สภาพเครื่องไม่ช้ำนะครับ เครื่องไม่ช้ำเครื่องสวยนะครับ ตัวนี้น่าจะโดน ความชื้นมานะครับ ก็ไปเก็บสีเอานะครับ ทางร้านไม่ได้ไปเก็บให้นะครับ ไม่ได้เก็บให้ตัวนี้นะครับ ไส้ในแน่นปึ๊กเลยนะครับ ตัวนี้ไส้ในแน่นปึ๊กดูหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงใหญ่มากตัวนี้นะครับหม้อแปลงใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็งานแบบอย่างดีเลยนะครับ งานแบบอย่างดีนะดูเอานะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีแต่ พูดว่างาน แน่นงานเยอะนะครับ แต่ว่าให้เห็นกับตาไปเลยนะทางร้านเราเปิดฝาให้ดูนะครับ ให้เห็นกับตากันไปเลยว่ามันแน่นจริง ๆ นะครับ มันแน่นจริง ๆ แล้วหม้อแปลงมันก็ใหญ่จริง ๆ นะครับ นี่ ใหญ่ตามที่เห็นนี่แหละนะครับ นี่ดูมือนะครับ นี่ดูมือนะหม้อแปลงเนี่ยใหญ่มากนะครับเนี่ยนะครับ ขาปลาให้มา4ลูกนะครับ ลูกละ 10,000 ไมโครนะ ชุดป้องกันลำโพงมาเรียบร้อย วงจรเป็นคลาส AB บอร์ดได2ชั้นนะครับนี่2แผ่นนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับนี่แบบนี้เลยเยอะๆตามนี้เลยนะครับทรานซิสเตอร์นะครับ อันนี้เป็น channel หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอีก channel หนึ่งนะครับ พัดลมนะพัดลมนี่นะครับ พัดลมนะครับ1 2 3 4นะครับ พัดลม4ตัวนะ อันนี้นะครับ แน่นตึ๊บเลยนะครับ สวยมากนะครับ เครื่องนี้งานคุณภาพเลยก็ว่าได้ ท่านไหนสนใจนะ ตัวนี้ทักทายกันเข้ามาได้เบอร์โทรที่หน้าจอนะครับ 0821232278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับPower Amp A.S.POWER TECH นะ ตัวนี้รุ่น T1200 นี่นะครับนี่นะครับข้างในเอ้ยข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่นะครับ นี่นะครับ นี่แจ่มๆเลยนะครับ ใช้ได้ ช่องต่อสัญญาณ Input นะครับ ใช้เป็นแบบXLR นะครับ3ขา XLR นะนี่นะครับ แบบมาตรฐานเลย ช่องต่อสายลำโพงเขาจะมีเฉพาะ Speakon เท่านั้นนะครับ จะไม่มีขั้วดำแดงให้ใช้นะตัวนี้นะ แบบแจ่มๆเลยนะครับ ข้างในนี่นะครับ สวยนะครับผมชอบมากเลยครับข้างในสวยๆนะครับแบบนี้นะครับจริงๆรอบเครื่องเขาสวยหมดเลยนะครับมีแต่ด้านหน้าที่มีโดนสนิมมานิดหน่อยนะครับโดนสนิมกินมานิดหน่อยนะ เอาไปเก็บสีเอานะครับแกะน็อตตามนี้นะครับแกะน็อตออกแล้วก็เอายกฝาตัวนี้ออกไป ทำสีได้นะครับแจ่มๆเลยนะครับรอๆเลยนะ อ่ะทีนี้นะครับราคาเนาะราคานะครับเครื่องนี้ขายอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ 5,900 บาทส่งให้ฟรีแบบโอนนะถ้าเก็บปลายทางถึงจะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะถ้าโอนก็ส่งให้ฟรีเลยนะครับท่านไหนสนใจก็โทรมาแล้วกันเนาะตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ 2 เล่นได้ 12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละ 2 ละ 3 เล่นได้เลยนะครับตัวนี้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาเปิดสวิตช์กันนี่นะครับเปิดสวิตช์เนี้ย เห็นไหมเปิดสวิตช์ตอนแรกก็จะเป็นไฟสถานะจะเป็นไฟ protection ก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่มาตรฐานจริงๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับตรงโลโก้ก็มีไฟติดขึ้นมาแล้วก็ตรงรุ่นก็มีไฟติดขึ้นมาแล้วก็ตรงไฟวิ่งนะครับมีไฟแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับนี่เปิดเครื่องตอนกลางคืนนี่สวยๆนะครับพัดลมติดหมดนะ นี่นะครับ2ตัวด้านหน้าก็หมุนปกตินะครับ2ตัวด้านหลังก็หมุนปกตินะพัดลมติดหมดนะ โอเคนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเสียงดีนะครับเสียงดีมากนะเอาไปขับกลางแหลมนี่ท่านไหนหาไปขับกลางแหลมราคาอยู่เรทประมาณ5-6 พัน 7,000นะครับข้อตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ เอาไปขับกลางก็ได้นะครับ 5,900 บาทเพราะมันเสียงดีนะที่แนะนำมาไปขับกลางเพราะมันเสียงดีแล้วก็มันแรงด้วยนะครับมันแรงด้วยแล้วก็เสียงดีด้วยเนี่ยเราได้หม้อใหญ่ๆได้ class AB ได้ power amp มาตรฐานไปใช้งานแล้วก็มันสภาพมันยังดีอยู่นะครับมันยังดีเครื่องไม่ได้ช้ำนะแต่ว่าด้านหน้าจะมีสนิมแค่นี้เองนะครับอ่ะ ก็ของเขาดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับขับ18ได้ไหมสบายมากนะครับ18เข้าละ2เล่นได้เลยนะอ่ะทีนี้ก็มาฟังเสียงกันเดี๋ยวจะทดสอบให้ชมนะ ช่องที่1ผมจะใส่เป็นกลางแหลม12นิ้ว2ใบ ช่องที่2ใส่เป็นซับเบส18นิ้ว2ใบเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูครับ โอ้ เบสลูกโตๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ sub bass เขาจะออกแนวลูกใหญ่ๆโตๆแน่นๆนะครับโอ้เสียงดีนะครับถ้าเป็น power amp เสียงดีเนี่ยเวลาเราไปขับ sub bass หรือไปขับกลางแหลมเนี่ยมันจะเสียงดีไปหมดเลยนะครับ เบสก็ไม่ได้ว่าหนวกหูไม่ใช่ออกแนวสไตล์เบสหนวกหูเบสแข็งนะตัวนี้นะครับมันจะนิ่มเลยนะครับเบสก็จะนิ่มเลยนะครับลูกใหญ่ๆนิ่มๆฟังง่ายๆนะครับฟังสบายๆนะครับมีความได้เนื้อด้วยนะครับเพราะว่าหม้อแปลงเขาก็คือแบบว่าใน rate power amp ราคานี้เนาะ ใน rate power amp ราคานี้ที่ขายมาบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากนะครับเพราะว่าหม้อแปลงน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับหม้อแปลงน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วที่ขายมานะครับแต่ว่าก็คือเป็นรุ่น 1,200 ผมก็ขายราคาเดิมเนาะเป็นรุ่นนี้นะครับทรานซิสเตอร์ประมาณนี้นะครับความแรงอยู่ ระดับเดียวกันนะครับความแรงอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะเหนือกว่าเพื่อนนิดนึงนะใน rate ราคา 5,900 นะครับตัวนี้แรงอาจจะเหนือกว่าเพื่อนนิดหน่อยนะครับ ดังนั้นก็ขายราคาเดิมนะครับท่านไหนทันก็ทันเนาะมันมีตัวเดียวเป็นสินค้ามือสองถ้าของใหม่ก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับของใหม่ก็เกือบหมื่นนะครับของใหม่เขานะก็ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับถ้าเป็นมือสองนะครับมือสองวันนี้ก็สภาพก็ไม่ช้ำนะครับไส้ในยังแจ่มๆอยู่เลยนะตัวนี้นะครับยัง หนิงๆอยู่เลยนะครับใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ perfect 100% แน่นอนนะครับเปิดปิดไม่มีตุ๊บตับ volume ไม่มีข้อแคกไฟวิ่งปกตินะครับพัดลมหมุนทุกตัวนะราคา 5,900 บาทผมส่งให้ฟรีนะแบบโอนนะถ้าเก็บปลายทางก็ถึงจะมีค่าบริการเพิ่มก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าท่านไหนจะสะดวกโอนไม่สะดวกโอนเนาะถ้าไม่สะดวกโอนก็ต้องจ่ายเพิ่มเพราะว่าเวลาผมไปส่งแบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยผมไปส่งที่ขนส่งเนี่ยขนส่งเขาก็คิดเงินเพิ่มเหมือนกันนะครับถ้าผมไปส่งแบบธรรมดาเขาก็คิดแค่ค่าส่งธรรมดานะครับแต่ถ้าวันไหนที่ผมไปส่งเป็นแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็มันค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยนะลูกค้าค่อนข้างที่จะเก็บปลายทางเนาะ ยอมจ่ายเพิ่มเนาะแต่ว่าคนที่ได้ตังค์ก็ขนส่งนั่นแหละนะครับเวลาผมไปเก็บไปส่งแบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยผมก็จะได้บิลแรกบิลค่าส่งบิลที่2ที่เขาคิดเงินก็จะเป็นบิลค่าเก็บเงินปลายทางนะก็ตามนี้นะครับคนที่ได้ตังค์ก็ขนส่งนั่นแหละนะครับก็ต้องบวกเพิ่มไปนะครับคนที่เก็บเงินปลายทางก็ต้องยอมจ่ายนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ยังไงมันก็ ผมเชื่อว่าหลายคนมองว่ามันคุ้มกว่าเติมน้ำมันขับรถมาเนาะไม่ได้เสียเวลาด้วยเนาะไม่ได้เสียเวลาแล้วก็ ไม่ได้ค่าน้ำมันก็มันยังไงมันก็ต้องจ่ายอยู่แล้วเนาะก็ต้องถ้าเลือกวิธีส่งแบบเก็บปลายทางก็จ่ายเพิ่มนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคนะครับก็ทางร้านเราก็มีบริการนี้รองรับสำหรับคนที่ไม่สะดวกโอนเหมือนกันเนาะอ่ะโอเคนะครับก็ตามนี้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละนะครับ Power Amp A.S.POWER TECH รุ่น T-1200 ตัวนี้นะครับแจ่มๆเลยนะ 5,900 บาทส่งให้ฟรีแบบโอนถ้าเก็บปลายทางถึงจะมีค่าบริการเพิ่มนะครับโทรมาแล้วกันเนาะท่านไหนสนใจก็โทรมาแล้วกันเนาะเบอร์โทรที่หน้าจอนี้แหละนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปสวัสดีครับ